สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคย ผมนายแพทย์วิทูลจุลรัตนาภรณ์ในรายการสุขภาพดีกับโรงพยาบาลไทยอินเตอร์เนชั่นแนล สำหรับวันนี้นะครับเราก็จะมาคุยกันเรื่อง วิทยาการการรักษาโรคหัวใจด้วยเครื่องมือเพิ่มเลือดไปเลี้ยงกล้ามเนื้อหัวใจนะครับการรักษาอันนี้เนี่ยเราเรียกว่า Enhanced External Counter Pulsation นะครับหรือ EECP EECP เนี่ยเป็นเครื่องมือที่มีงานวิจัยมานานกว่า 70 ปีแล้ว เริ่มต้นในปี 1950 มีนักวิทยาศาสตร์ชาวอเมริกัน จากมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดได้ทำการศึกษาด้วยการ เอาคนไข้เนี่ยเข้าไปอยู่ในเครื่องบีบ เลือดจากขาเพื่อกลับไปเลี้ยงกล้ามเนื้อหัวใจ เขาเจอว่าการเพิ่มเลือดด้วยวิธีนี้นะครับจะสามารถเพิ่มความดันเลือดในผู้ป่วยหัวใจที่มีกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดเฉียบพลันและมีภาวะช็อกจากหัวใจได้ ทำให้คนไข้จำนวนหนึ่งเนี่ย มีชีวิตรอดมาได้นะแต่เนื่องจากว่าเครื่องมือในยุคแรกๆเนี่ยมันมีขนาดใหญ่เทอะทะมากแล้วก็มันทำได้ไม่สะดวก อเมริกาจึงได้หยุดงานวิจัยนี้ไปแล้วก็มีนักวิจัยส่วนหนึ่งจากอเมริกาได้นำ เทคโนโลยีนี้ไปพัฒนา ในประเทศจีนนะครับในลักษณะที่เป็นการบีบลมเข้าไป ในเป็นผ้าที่ไม่ใช่เป็นอุปกรณ์โลหะก็จะทำให้เครื่องมือมันสะดวกแก่การใช้งานมากขึ้นเมื่ออเมริกาเห็นว่า เทคโนโลยีใหม่ที่ถูกปรับปรุงในจีนเนี่ยมันดูใช้งานได้ดีกว่าเดิมอเมริกาก็เลยซื้อลิขสิทธิ์ เทคโนโลยีอันนี้เนี่ยกลับเข้าไปใช้ในอเมริกาเหมือนเดิมนะครับในช่วงระยะเวลาหลายสิบปีที่ผ่านมาเนี่ยงานวิจัยส่วนใหญ่เกี่ยวกับ EECP เนี่ยจะเน้นไปในทางรักษาโรคหัวใจเราเจอว่า EECP เนี่ยสามารถเพิ่มเลือดไปเลี้ยงกล้ามเนื้อหัวใจ ได้โดยเฉพาะผู้ป่วยที่มีโรคกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดนะครับ เลือดที่ไปเลี้ยงหัวใจเพิ่มขึ้นนี้มาจากไหนก็มาจากการที่ อุปกรณ์นี้บีบไล่เลือดจากที่ขากลับเข้าหัวใจมากขึ้นเพื่อให้เลือดที่กลับเข้าไปนี้ไปเลี้ยงกล้ามเนื้อหัวใจมากขึ้นกว่าเดิม เราพบว่า เครื่องนี้เนี่ยสามารถเพิ่มเลือดไปเลี้ยงกล้ามเนื้อหัวใจทันทีณขณะที่ทำนะครับเมื่อเราเพิ่มแรงบีบจากเครื่องได้สูงมากเพียงพอ ผลในระยะยาวก็คือหลังจากการรักษาไปประมาณเดือนครึ่ง เราเจอว่าการรักษาด้วยวิธีนี้จะกระตุ้นให้กล้ามเนื้อหัวใจสร้างเส้นเลือดอันใหม่ขึ้นมาเพื่อไปเลี้ยงกล้ามเนื้อหัวใจเองทำให้ผลของการรักษาถึงแม้ว่าหยุดทำไปแล้วนะครับก็ยังเกิดต่อเนื่องเป็นระยะเวลายาวนาน ในงาน ศึกษาวิจัยขนาดใหญ่ของ EECP ที่ทำในหลายๆประเทศพบว่าการ รักษาด้วย EECP คนไข้จำนวน 80% มีอาการกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือด อาการเจ็บหน้าอก อาการเหนื่อยดีขึ้น ออกกำลังกายได้ยาวนานขึ้น คนไข้จำนวนหนึ่งมี แรงบีบของกล้ามเนื้อหัวใจดีขึ้นนะครับ แล้วก็การศึกษาในระยะเวลายาวนานถึง 2 และ 5 ปีเนี่ยเราเจอว่าประสิทธิภาพ ของการรักษาด้วย EECP นี้ไม่แตกต่างไปจากการรักษาด้วยการทำบอลลูนหรือว่าการทำบายพาสครับ เพราะฉะนั้นการทำ EECP เนี่ยเราจะไม่มีความจำเป็นที่จะต้องมีการใส่อุปกรณ์อะไรเข้าไปในตัวคนไข้เลย เราแค่พันอุปกรณ์รอบนอก แล้วก็ติดเครื่องบันทึกสัญญาณไฟฟ้าหัวใจ รวมถึง เครื่องบันทึกกราฟความดันเลือดนะครับ เพราะนั้นเป็นการศึกษาเป็นการรักษาที่ ไม่เกิดอันตรายกับคนไข้ แต่ยังไงก็ดี การรักษาด้วย ECP นี้เนี่ยก็ไม่ใช่ว่าจะปลอดภัย 100% นะครับ มีคนไข้ในบางกรณีที่ไม่ควรที่จะมารับการรักษาด้วยวิธีนี้อย่างเช่น มีภาวะลิ่มเลือดในหลอดเลือดดำของขา หรือว่ามีภาวะ หัวใจวายโดยที่ยังคุมอาการได้ไม่ดี แต่ถ้าเกิดว่าคุมอาการได้ดีแล้ว เราก็จะสามารถกลับมาทำ EECP ได้นะครับ เพราะฉะนั้น การรักษาด้วยวิธีนี้เนี่ยถ้า ท่านมีความสนใจท่านก็ควรที่จะปรึกษาแพทย์เสียก่อนเพื่อที่แพทย์จะได้มีการประเมินท่านก่อนว่าท่านมีข้อห้ามในการทำการรักษาหรือเปล่า ท่านอยู่ในสภาพพร้อมที่จะได้รับการรักษาด้วยวิธีนี้หรือไม่นะครับ ในกรณีที่ท่านมีข้อสงสัยประการใดสามารถติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่โรงพยาบาลไทยอินเตอร์เนชั่นแนล สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ